เฮ้ย ส่งมาแล้ว ระหว่างที่หานาฬิกา ตอบไวมาก แป๊บนึงทำใจก่อน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HAPPY LIN Channel หายหน้าหายตาไปนานหลังจากที่หลินเนี่ยไปดู TikTok หลินเจอคลิปหนึ่งเกี่ยวกับ TikTok อนิเมะเรื่องหนึ่งที่มีแบบเด็กผู้หญิงแล้วก็ทำเสียงน่ารักอะเสียงแบบเนี้ยค่ะ มันน่ารักมากๆเลยอะเสียงแบบนี้ค่ะ อีกรอบหนึ่ง มันน่ารักมากๆเลยหลินรู้สึกว่าหลินอะอยากได้ยินเสียงผู้ชายที่ทำเสียงน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะหลินก็เลยคิดว่าหลินจะลองส่งคลิปเสียงผู้หญิงน่ารักสามวิเนี้ยไปให้ Youtuber ผู้ชายที่หลินชื่นชอบและหลินรู้จักนะคะมาลองดูกันว่าเขาจะตอบกลับมาหรือว่า ส่ง react กลับมายังไงนะคะก่อนอื่นหลินต้องพูดก่อนไหมว่าแบบ <laughs> ปัง ไปไปดูกันค่ะ โอเคนะคะตอนนี้ก็มาอยู่กันที่ IG นะคะของหลินนะคราวนี้หลินก็จะมาลองทักคนที่รู้จัก กันดีกว่าว่า เขาจะ react ออกมายังไงนะคะภายใน สองสาม วันนี่แหละหลินจะมาดูมาดูกันละกันว่าเป็นยังไงนะหลินลองทักจากคนที่หลินคุยกับเขาประจำก่อนละกันนะ Youtuber สองท่านนี้นะคะนี่ค่ะ พบกับช่อง ทำมือถูกปะซอมบี้เซนเซ <laughs> อ่ะเดี๋ยวหลินจะลองทักไปดูนะตื่นเต้นอะกลัวแบบว่าเขาจะไม่ทำอะ <laughs> หรือกลัวว่าเขาจะแบบ อายอะไรพวกนี้หลินอยากได้ยินเสียงเขาจริงๆนะทุกคน อืมส่งไปแล้วนะคะ เสียงน่ารักเนาะ พูดเสียง นี้ให้ฟัง หน่อย สิ โอ้ ส่งไปแล้วในที่สุดลินส่งไปแล้วเขาจะเห็นไหมอะเดี๋ยว โอเคหลินลองส่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวรอเขาตอบกลับมาแล้วกันเนาะโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะกับช่องหนึ่งนะคะมาต่อไปช่องนิโตะ Channel ค่ะ ทำไมทุกคนคือต้องทำมืออย่างนี้แล้วก็ต้องทำมืออย่างนี้หมดเลยอะทักไปก่อนนะ อืม ส่งไปแล้ว เขาจะตอบกลับอะไร เขาจะตอบกลับอะไรยังไง คือตื่นเต้นอ่ะ พูดตรงๆเลยนะ ไม่เคยขอให้ Youtuber มาทำเสียงน่ารักอย่างเงี้ย แล้วเป็น Youtuber ผู้ชายด้วยแก เขาจะแบบโกรธเราหรือเปล่าอ่ะ ตื่นเต้น มาคนที่สามนะคะ สตอรี่บอมค่ะ จริงๆหลินเพิ่งมาติดตาม ไอ จี เขานะคะ แต่ปกติหลินติดตาม YouTube มานานแล้ว ไอ จี นี่คือจริงๆหลินเพิ่งเล่นนะ หลินก็มานั่งไล่ติดตามเพื่อนๆ แล้วก็คนรู้จักแต่ละคนนะคะ แล้วก็คนที่หลินชื่นชอบเขา ต้องบอกก่อนว่า สตอรี่บอมเนี่ยหลินชื่นชอบเขาแบบแนวทางความคิดแล้วก็การเล่าเรื่องแล้วก็การตัดต่อของเขามากๆเลยนะคะ หลินก็เลยแบบ รู้สึกแบบปลื้มเขามาตลอดนะ มาลองดูกันว่าเขาจะยอมทำสิ่งที่หลินขอหรือเปล่านะคะ ตอนนี้นะคะหลินก็จะทะลอยทลอยนะ <laughs> ทยอยนะคะ ส่งให้ Youtuber ชายแต่ละคนทำเสียงนี้นะคะ มาดูกันนะ อ่ะ ที่เหลือคือเราก็แบบเจอกันในงาน เอส พี ดี ไปแล้วนะ ซึ่งเราก็ ไม่มั่นใจแล้วว่าจะยังไงนะคะ เราก็กลัวว่าแบบเอ้ยเขาจะมองเรายังไงนะ แต่เราอะอยากได้ยินเสียงที่เราชื่นชอบแบบทำเสียงแอบแบลอย่างนี้มากๆเลยอะเฮ้ปัง มาต่อค่ะ เฮ้ยกลัวเขาไม่มีกลัวไม่มีใครเล่นกับเราอะเราเหมือนเด็กเหงาเลยอะ ลองทักหาพี่บีปะ พี่บีจะเราจะโดนพี่บีดุปะเนี่ย พี่บี หนูชื่นชอบ พี่มากๆอยากได้ยิน เสียง พี่แบบใน คลิป นี้จังเลยค่ะ ไป ไปค่ะต่อค่ะ เฮ้ย พี่เบลส่งมาแล้ว ระหว่างพิมพ์หานันทการ พี่เบลตอบไวมาก แป๊บนึงทำใจก่อน เดี๋ยวค่อยมาฟังอีกทีวันพรุ่งนี้นะแต่ว่าอันนี้หลินพิมพ์หาก่อน อันนั้นเป็ดต่ออันนั้นเป็ดต่อ
A few moments later.
ทุกคนหลินส่งไปหา Youtuber ทั้งหมด สิบสอง คนนะคะ เป็น Youtuber ชาย เอ๊ะ หลินรู้สึกว่าหลินอยากส่งไปหาอีกคนหนึ่งอะแถมได้ปะ <laughs> อีกคนหนึ่ง โบสปิริตชาแนล พี่ชายฉันเอง <laughs> ลองดู ลองดู พี่โบ ทำเสียง นี้ให้ดู หน่อย เด็ก <laughs> พี่โบนะคะ Spirit Channel นะคะเพิ่งเล่น ไอ จี เมื่อไม่กี่วันนี้นะคะก็ตอนนี้นะคะก็ ขยันอัพลง ไอ จี เลยนะหลังจากที่แบบอ๋อพี่โบมาเล่น ไอ จี หน่อยสิคนเขาอยากรู้จักพี่เยอะนะอะไรแบบนี้พี่โบก็เลยเพิ่งสร้างมาไม่กี่วันนี้แล้วก็ขยันอัพรูปตามที่เห็นเลยนะคะเนี่ยดูอืมดูโพสแต่ละรูปนะก็เดี๋ยวมาดูนะคะว่าหนึ่งวันแรกนะจะมีใครตอบกันมาบ้างนะคะไปค่ะโอเคค่ะอันนี้ก็จะผ่านไปเกือบหนึ่งวันแล้วเนาะเรามาลองดูกันบ้างว่าจะมีใครตอบ ใน ไอ จี บ้างนะคะแต่ว่ามีแน่นอนตอนนั้นที่ตอบก็คือพี่เบลก็คือพิมพ์ปุ๊บนางตอบปั๊บเลยก็คือไวมาก นะมาลองดูกันนะคะตื่นเต้นน่ะ ขอให้คนที่เราปลื้มตอบมานะคะสาธุ โอ้ข้อความเต็มมาก อย่างแรก เฮ้ยทุกคนตอบมาเยอะมากเอาใครก่อนดีอะเอาใครก่อนดี ที่เห็นนี่คือโบสปิริตชาแนลเนี่ย <laughs> พิมพ์แบบสองข้อความเออเอาเลยเหรอ เดี๋ยว อะไรอ่ะช่อง Spirit Channel ทำไม เขา เอินๆอย่างนี้วะ ต่อไปเฮ้ยพี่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  พี่บี้นะคะ อ่ะมีคนแป๊บนึงนะหลินขอเช็คก่อน พี่บี้ตอบไวมาก นะก็คือตอบเมื่อยี่สิบเอ็ดชั่วโมงที่แล้วถือว่าไวมากๆคือทักไปก็ผ่านไปชั่วโมงสองชั่วโมงโอ้ทุกคนนอนดึกมากเลยอะ โอเค พี่พี่ส่งมาแล้ว ฟังกันนะคะ เดี๋ยวมีเสียงแอบขำด้วยเสียงพี่บี้นะคะ มีแอบขำไม่ใช่เสียงพี่บี้จริงๆเปล่าวะช่วยบอกที <laughs> เอ้ยน่ารักอ่ะต่อไปนะคะ คนที่ส่งมานะเป็นบอมสตอรี่บอมนะคะ หกนาทีหกหกวิเลยเหรอ
ได้ไหม
โอเคได้ได้ ต่อไปนะช่องอ่า ซอมบี้เซนเซค่ะ เอ้ยมีพิมพ์มาด้วยอ่าไหนฟังก่อนสี่วิ ฮะ ฮะ อะไรของมัน โคตรน่ากลัว โห ตอบไวเหมือนกันนะช่องนิโตะ Channel ค่ะอ่านี่จะตอบมายังไงนะคะก็ส่งข้อความเหมือนกันเอ้ยโลลีหลินต้องพูดแบบนี้สิแต่เปล่าค่ะหลินอยากฟัง Youtuber ผู้ชายพูดนะคะ เฮ้ย น่ารัก น่ารักอะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
เหมือนฟื้นฟูจิตใจ เฮ้ยหลินเพิ่งเห็นเบลขอบสนามมา เดี๋ยวแป๊บนึง ฮะส่งมาห้าข้อความเลยนะฮะเขาส่งมาให้สิบสองวิ สิบสองวิคือนานที่สุดอะเอาจริง
ได้ มันมีเสียง ด้วยอ่ะ
เฮ้ยคือเขาน่าจะเขินนะ อ้ายให้เขาส่งแล้วหายไป ขอโทษครับ <laughs> ไม่กล้าอ่านก่อนไงถ้าเกิดอ่านเนี่ย น่ารักมาก <laughs> ก็ไก่เยอะสุดๆให้แบบน่ารักมากๆเลยแต่ว่าเขาแอบเขินนะแต่ก็ไม่คือมันน่ารักอ่ะคือเขาทำให้อ่ะคือโคตรดีใจอ่ะรู้ป่ะแบงค์มีคนหนึ่งที่ส่งมา
ใคร
โยชิสามร้อยค่ะ ไม่คิดนะว่าส่งมา ลองดูนะ เสร็จชั่วโมงได้ ลินนึกว่าเขาจะส่งเสียงมาเขาพิมพ์มาว่าได้เหรอ นะ ออนเขาอีกรอบหนึ่งนะอยากได้ยิน จริงๆ <laughs> เดี๋ยวลองดูนะว่าเขาจะตอบมาอีกไหม ใจร้าวค่ะเราทักไปหาเขานะว่าเอ้ยไม้เซมทำเสียงแบบนี้ต้องน่ารักแน่ๆแอบพิมพ์ผิดนิดนึงพิมพ์ขาดเลยรีบพิมพ์จัดเขาบอกว่าไม่น่าได้นะฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก็บอกโอเคเดี๋ยวหลินจะลองอ้อนโยชิกับใจร้าวนะคะอ่าคุมไม้อีกรอบหนึ่งนะว่าไม้จะทำให้ไหมแล้วก็โยชิสามร้อยจะทำให้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวลองอ้อนดู สามวิสามวิ เราต้องแบบว่านี่ถึงขั้นคือต้องขอเสียงของ Youtuber กันเลยทีเดียว ตอนนี้ก็มีประมาณนี้นะที่ส่งเข้ามาก็ถือว่าเยอะมากนะแล้วก็ค่อนข้างจะ ขอยากไปนิดนึงนะเพราะว่าเราไม่ได้ขอให้เขาตอบกลับ นะแบบพิมพ์ตอบกลับเพราะว่าเราแบบปื้มอะไรพวกนี้แต่เราขอแบบขอเสียงเขาเพื่อมาทำเลยนะคะคือเข้าใจหลายๆช่องที่ไม่ได้ส่งเข้ามาอันนี้คือเข้าใจมากเลยเพราะว่าบางทีเขาจะติดธุระนู่นนี่นั่นอาจจะแบบไม่สะดวกในการอ่านหรือว่าไม่ได้อ่านแชทเลยนะคะทุกคนก็คือไม่ได้แบบว่าเป็นทุกคนที่จะส่งให้นะคะเพราะว่างาน Youtuber ต้องบอกก่อนเลยว่า อะไรทุกอย่างมันไม่แน่ไม่นอนจริงๆนะคะมาเดี๋ยวลองดูวันถัดไปนะคะเป็นวันสุดท้ายแล้ววันที่สองของหลินหลินจะถือว่าหลินปิดและ มาดูกันนะคะว่าอีกสองคนที่หลินอ้อนจะสำเร็จหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นใจร้าวแล้วก็โยชิสามร้อยค่ะไปค่ะเย่ อันนี้นะคะก็เป็นวันที่สองแล้วนะคะวันที่สองมาดูกันว่าที่เรา คุยกับ Youtuber นะคะมีอะไรเข้ามาเพิ่มหรือเปล่าหลังจากนั้นนะคะหลินก็มีการคุยกับพี่โยชินิดนึงนะคะหลังจากที่เขารู้สึกเขินนะคะกับเสียงโลลีที่เราบอกเขาว่าขอร้องให้ส่งกลับไปนะเขาก็จะพิมพ์แบบเออหลังจากที่เราพิมพ์ว่านะอยากได้ยินจริงๆเย่เย่สักพักหายไปค่ะแต่ว่าเขาก็ เข้าใจว่าพยายามแล้วแหละหลินเข้าใจเขานะหลินเข้าใจจริงๆเพราะว่าบางคนแบบอายที่จะอัดเสียงตัวเองจริงๆนะ Youtuber แต่ละคนแบบมีความที่แบบว่าแตกต่างกันนิดนึงนะ โอเคค่ะทุกคนก่อนอื่นเนี่ยหลินก็ต้องขอบคุณ Youtuber ทุกๆคนเลยนะคะที่ลงทุนส่งคลิปเสียงตัวเองสามวิสี่วิถึงหกวิเนี่ยมาให้หลินคือจริงๆอะหลินดีใจมากทุกคนเลยที่มีเวลามาเล่นกับหลินสักแป๊บหนึ่งก็ยังดีนะคะสำหรับอา Youtuber ที่ส่งมาให้หลินเนาะก็ดีใจมากจริงๆว่าที่พี่บี้เนี่ยโอ้โหพี่บี้บอกเลยนะว่ายอดยอดติดตามเขาใน ไอ จี นี่คือหนึ่งล้านกว่าเลยนะคือเขาก็แบบยังอุตส่าห์แบบปลีกเวลามาตอบหลินนี่คือต้องขอบคุณพี่บี้จริงๆนะคะคือดีใจมากๆนะคะที่พี่บี้มาตอบนะอย่างแรกเลยแล้วก็พี่เบลขอบสนามตอบไวมากตอบแชทไวมากนะคะคือด้วยความที่ว่าเราเพิ่งไปถ่ายคอนเทนต์กับเขาก็คือเราก็ขอบคุณเขาไปเนาะเป็นน่าจะเป็นอ่าข้อความที่ติดต่อกันคือพี่เบลใจดีและน่ารักมากๆนะคะรวมถึง Youtuber คนอื่นไม่ว่าจะเป็นบอมสตอรี่บอมนะซึ่งแบบมีมีถามด้วยนะว่าได้เหรอแล้วก็แบบอ่านี่ต่อแล้วก็เนี่ยขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบว่าเข้ามาอ่านนะแล้วเข้ามาแบบตอบกลับนะไม่ว่าจะเป็นอ่าโยชิสามร้อยหรือว่าใจเราก็ตามนะคะอันนี้คือทุกคนที่เห็นอะไรพวกนี้คือหลินขอบคุณจริงๆนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันให้มาให้หายคิดถึงนะคะแล้วก็มาฝากช่องทาง ไอ จี นะคะก็คือหลินซาซีนะก็คือใช้ ไอ จี นี้เป็นหลักนะคะก็ทักเข้ามาได้แท็กเข้ามาได้วาดรูปส่งเข้ามาได้นะคะ อืมวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย Happy happy.